สวัสดีค่ะทุกคน เก็บบรรยากาศเดินป่า เก็บเห็ดมาให้เพื่อนๆดูค่ะ แต่เจอฝูงน้องแกะค่ะ ดู นอนอย่างสบายเลยนะ เป็นอะไรที่คูลแล้วก็ฟินมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆ วันนี้อากาศดีอุ้ยดูภูเขาฝั่งนู้นคือสวยมากๆเลยนะ เป็นอะไรที่อยากเก็บไว้นานๆ ต้องบอกว่าซีนเนี้ย ให้น้องแกะเลยนะคะ อยากจะให้เพื่อนๆเห็นธรรมชาติจริงๆค่ะ น้องน่ารักมากๆ พยายามเดินเข้าไปใกล้ๆ คือน้องไม่กลัวนะ เห็นไหมคะ ตัวเล็กๆอย่างนั้นน่าจะเป็นลูกนะ น่ารักจริงๆเลยอ่ะ นี่คือเป็นป่ารอบๆนะตัวเอง ระหว่างทางเข้านะคะ อยากจะบอกว่าซีนเนี้ยคือให้น้องแกะเลยอะให้ทุกคนดูแกะให้ชุ่มเลยนะคะ เป็นอะไรที่น่ารักจริงๆ เมย์ชอบมากเลยนะแกะอะดูนางนอน สงสัยนางจะเหนื่อย <laughs> อันนี้เป็นแกะเลี้ยงนะคะจากฟาร์มนะ สังเกตได้ไม่ยากนะคะ คือตรงหูน้องจะมีแป๊กนะ สีแดงๆนะ แล้วแต่ฟาร์มนะคะ บางฟาร์มก็สีอีกสีหนึ่งนะ จะได้ยินดองแดงดองแดงอ่ะเดี๋ยวเมคเข้าไปใกล้กว่านี้นะ พยายามให้เพื่อนๆเห็นจริงๆนะ เห็นไหมว่าน่ารักขนาดไหน นู่น ตรงนู้นอีกสองตัวด้องแดงด้องแดงนั่นน่ะ3 นาทีนี้ให้น้องแกะเลย ให้เพื่อนๆดูกันให้สะใจไปเลยดูความน่ารักของน้องแกะ มันเป็นอะไรที่บรรยากาศดีมากๆเลยนะทุกคน น้องมองกล้องนะ เหมือนรู้เลยนะว่าเมย์กำลังถ่ายอยู่เนี่ย คือนางคงสงสัยมันถ่ายอะไรวะ โอ้ยดูตัวหนูนอนคือน่ารักมากๆเลยนะ นางก็หานู่นหานี่กินตามภาษานางนะคะ โอเคค่ะ เก็บบรรยากาศน้องแกะมาฝากเท่านี้ละค่ะ ไปแล้วก็ไปก่อนนะคะทุกคน พูดเองก็ลิ้นพันเองนะ อ่ะอีกทีนะ เก็บบรรยากาศสวยๆ เดินป่ากับธรรมชาติวิวสวยๆ มาฝากค่ะ แล้วก็น้องแกะนะ นางเอกของคลิปนี้ <laughs> ดูมันมองหน้าเมย์ โอเค ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อ่ะ ซูมหน้าน้องแกะให้ดูหนึ่งที <laughs> น่ารักไหมล่ะ <laughs> มันร้องค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ